ครับ นี่ก็เป็นการ Kill Boss นะฮะ Map 15 มาลองดูกันว่าผมจะฆ่ามันได้ไหม จัดไปครับ โชคดีนะฮะว่าเขาเสาน้ำแข็งผมเลเวล 11 แล้ว ยัดหิน 11 นี่มันเจอแชร์ยืนนิ่งเดินไม่ไปได้ แชร์เยอะๆ เลือดพวกนี้เยอะครับ ฆ่ายาก เสา ยิงไฟกับเสายิงน้ำแข็งก็ดี แต่ว่า ถ้าเกิดมอนเลือดเยอะแล้ววิ่งเร็วเนี่ยฆ่าไม่ตาย อันนี้มอนมันตัวเดียว มันก็ยิงอยู่แค่ตัวเดียว ยังไงก็ฆ่าได้ ก็ลุ้นมันดีนะฮะ <laughs> ลุ้นๆครับ เจอแชร์ครับ ไม่น่าจะรอดครับ ยืนนิ่งเลยฮะ Say goodbye ครับ ตายครับ <laughs> คำดี ดูดิว่าได้อะไรนะฮะ โอ้ อยากได้จิ๊กซอว์ต่อแมปมากกว่า